พระพุทธเจ้าตรัสว่าคฤหัสถ์ให้รู้จักใช้ชีวิตการเงินอย่างถูกธรรม เรียกว่าหัวใจเศรษฐี มีอยู่ 4 ข้อ ดังนี้ 1. ความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ขวนขวายหาทรัพย์โดยสุจริต ไม่เกียจคร้าน 2. ความถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ รู้จักดูแล ไม่ให้ทรัพย์สินที่หามาได้โดยยากสูญหายหรือหมดไปโดยไร้ประโยชน์ 3. คบหามิตรดี คนมีศีล มีปัญญา คอยเกื้อกูลแนะนำสิ่งที่ถูกต้อง 4. การเลี้ยงชีพพอเหมาะพอดี ไม่ฟุ้งเฟ้อเกินกำลัง และไม่ตระหนี่จนกดขี่ตนเอง รู้จักจัดสรรให้สมดุล ผู้มีหัวใจเศรษฐี ไม่ได้หมายถึงผู้ที่ร่ำรวยเงินทอง แต่คือผู้ที่รู้จักหา รู้จักเก็บ รู้จักคบคนดี และรู้จักใช้ชีวิตให้พอดี ความมั่นคงและความสุขจึงบังเกิดขึ้นทั้งในโลกนี้ และก็โลกหน้า